ร้านนี้ขายทองปลอมมึง มึงนี่ขายแหวนให้กูดำปิ๊ดปีเลยกูเผาออกมาดำดำมึงถ่ายคลิปกูไว้กูจะเข้าไปวีนร้านนี้มึงกูจะเล่นงานตามกูมามาตามกูมาร้านทองอยู่ไหนคะออกมาคุยกันหน่อยค่ะเจ้าของอยู่ไหนคะ
ครับลูกค้าว่าไงครับ
ทองที่เฮียขายพี่มันปลอมค่ะ
เฮ้ยทำไมดำอย่างเงี้ย ปลอมไงครับลูกค้าอุ้ยแต่แต่ดำมากเลยนะ
ยังไงก็ปลอมเฮียพี่ถามใครเขาก็บอกว่าปลอมแบมมึงถ่ายรูปกูไว้กูจะแจ้งความเอาเรื่องร้านนี้
ใช่พี่เอาเลยแจ้งเลย
เออเนี่ยเผายังไงก็ดำทุกคนก็บอกว่าปลอม
ลูกค้าใจเย็นนะครับลูกค้าใช้อะไรเผาเหรอครับ
ใช้แดดเมืองไทยเผาเมืองไทยเฮียพี่ก็ใช้ไฟแช็กสิคะ หรือมึงทำไมแดงเถือกขนาดนี้วะเวลาเราเผามันไม่แดงขนาดนี้อ่ะ
พี่ทำไมมันแดงจังวะ
ไฟแช็กความร้อนไม่ถึงเผาทองไม่ได้ครับลูกค้าวงเนี้ย เป็นทองแท้ครับเป็นทองแท้ครับ
อ้าวเป็นทองแท้นี่หว่าเฮ้ยมึง เป็นทองแท้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามึงเป็นทองแท้มึง งั้นไม่รบกวนแล้วค่ะเฮียขอตัวกลับก่อนนะคะแบบ
เดี๋ยวก่อนลูกค้า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ